เดี๋ยวนะ แม่ว่าจังวางก็ได้
สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา
ซะก่อนเนี่ย
ปงผ้าหวานนะครับ พี่น้องครับ ตามวิถีชีวิตบ้านๆเฮานะครับ พี่น้อง หลังจากที่เฮา บนบานศาลกล่าว เจ้าที่เจ้าทางเทวบุตรเทวดา นะครับ ตามที่เฮาได้บนบานไว้แล้วนะครับ แล้วก็เฮาได้ตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับ พี่น้อง นะฮะว่าสิปงผ้าหวาน100ผ้านะครับผม เมื่อเฮาได้ตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับ ได้มือก็หาฤกษ์หาชัยนะครับ เอามือที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ กะ มาเฮ็ดพิธีนะครับ โดยการ เอา ใบคูณนะครับพี่น้อง ใบคูณ1ใบเท่ากับ1ผ้านะครับ ส่วนแต่ละผ้าแต่ละผ้าก็สิมีข้าวเหนียว นะครับ มีกล้วย มีน้ำตาล นะครับ เอาวางใส่บนใบคูณนั่นแหละครับพี่น้องครับ นะฮะ เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของ มาล่างพ่อมาล่างแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งแบบวิถีชีวิตบ้านๆเฮาตามความเชื่อ นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะฮะ ตอนนี้กำลัง ยายเข่าอยู่ครับ ยายเข่ายายกล้วยยายน้ำตาลด้วยครับพี่น้อง นี่แหละครับผ้าหวาน นะฮะ ขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ให้ผู้ข่าหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอด นะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่กะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมเด้อนะครับ จากมือหนึ่งสองมือเนาะพี่น้องผมเขาไปเยี่ยมไปยามทุกบ้านทุกหลังคาเฮือนนะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮา ย้ายผ้าไปเรียบร้อยลอยผ้าแล้วนะครับ พี่น้องครับ กะมาจุดธูปนะครับ บอกเพิ่นนะครับ บอกเทวบุตรเทวดาเนาะพี่น้อง นะครับ กะอธิษฐานเอาละครับ ตาม แนวใดมันดีนะครับ บอกพี่น้องไปก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หลานกะกวนนะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะ ให้พี่น้องเบิ่งพิธีกรรมแบบบ้านๆเฮานะครับ ตามความเชื่อบ้านๆเฮา การปงผ้าหวานนะครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อ แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ